ชี
พวกเรา Augan
อะตอม
วันนี้ผมจะมาเอิ่มเอิ่มเล่นเล่นเอิ่มกว่ากระแดงกันนะครับ
เออ
ตอนนี้อยู่ในเอิ่มช่วงกันที่เอออยู่ในช่วงที่กำลังจะอัปเดตนะครับ
มะม่วง
ตอนนี้เอิ่มผมได้มะม่วงหมดแล้วครับ เออไม่สิผมได้องุ่นมาแล้วเออพูดผิด
ดูไม้ไผ่เต็มเลย
นี่ ของดีมีประโยชน์ นี่ของดีไม่มีประโยชน์
ดีมีประโยชน์
นี่ sunflower
เอาแต่ขโมย มา
ใช่พี่ขโมย พี่พี่เติมพี่ขโมย อีเวนต์ฟันกอนมันเหรอจะมา
เออสันกอดอ่ะ สันขี้สันบ้าอะไรบอ มาเถอะ
เออเอาตอนเร็วๆอุ้ยเมื่อเมื่อกี้เก็บมาแล้วเมื่อกี้เก็บ
ตาลาเล ตาลาลา ลาโบโบ
เออใช่หรือเปล่าไม่รู้
แฮปปี้เกต เมื่อไหร่จะมา
เมื่อกี้แฮปปี้เกต
แฮปปี้เกต ไม่ใช่แล้ว
เอิมเอิมเอิมสกิบิดีรูมรูมดีดี
แฮปปี้เกตเมื่อไหร่จะมา แฮปปี้เกต แฮปปี้เกตเมื่อไหร่จะมา
เอิม ไอเติมตอนนี้รอให้เอิมของดีมาอยู่นะครับ รอให้ของดีมา แล้วรออีเวนต์ฟันกอส
อ่ะหมด
รันเวย์เอาเอาตอหมดเบ็ดล้อไม่นะ
อ่า
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยอดทำอีเวนต์ฟันกอสเลย อ่ะว่าแต่ตำเอาเครื่องอันนั้นมาก็ได้เอาเครื่องดำอ่ะ
เดือม เออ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 
ตอนนี้เอิ่มเอิ่มเอิ่ม ยูทูบเบอร์ต่างๆก็เอิ่มมันอยู่ ลงคลิปอยู่เมื่อกี้ก็มีเหมือนกัน โอ้ my god ตอนนี้เอิ่มก็ยังไม่มีอะไรขายมากมายนะครับ ต้องรอใกล้ๆอัปเดต เดี๋ยวมีดาวจะวิดาวเฮ้ยอะไรเนี่ย ฟ้าผ่า พี่เจอฟ้าผ่าด้วยอะตอม อืมไข่ก็ไม่มีอะไรมาก อะตอมได้ยัง
เจ็บ มากแล้ว
มันตอน
ก็ตายเจ็บไปเลือดออกเลย
ไหนไหน ติดจะติดอะไรจะติดอะไร ติดอะไรมา
แอบปีนาย เออเออเออ
ตอนนี้ผ่านมาน่าจะห้านาทีแล้ว
ห้าทีละ
ทำไมนั้นเอิมรู้สึกว่าเหมือน มันเวลามันนับเร็วขึ้นนะ
แอบปีนายแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ เออ
อืม ก็ยังไม่ไม่อะไรขายมั่ง
แอบปีนาย เออเออเออแอบปีเออ
ต้องรอของขาย
ต้องมีของขายดีๆ
ต้องมีของขาย
จะมาดูสิ
โอ้ my god มาตอนเราเสียงลงหน่อย ทำไมฝนต้องเป็นแบบนี้
แอบปีนายเออเออเออ
เอาตอมลดเสียงลงอะตอมลดเสียงลงให้หมดเลย
จะเปิดกระชา
เอ้ย เปิดกระชาเลย
เปิดกระชา ไป เออ เอาแก
ได้เลย
และรอสุดท้าย
<laughs> ไอตอมได้รองสุดท้ายเหรอ
ใช่มันรอสุดท้าย
เออ เดี๋ยวพี่ก็จะเอ้ยพี่ได้เปิดละ ตอนนี้พี่ได้ระดับรีจิน
โอ้
พี่ได้ของพี่ได้ของดีดูพี่ของดีมีประโยชน์
ก ไม่ใช่ละ
เมื่อไหร่ของเมื่อไหร่มันจะมาอะไรเนี่ย ได้แค่องุ่นเท่านั้นเอง ได้แค่เนี่ยองุ่น ขออันดีๆบ้างเถิดอย่างเช่นน้อยหนา
แล้วก็
แอบอื
นี่ไง
มอืม
แอบพี่นายเออเออเออแอบพี่นาย
เราตามลองเอาอมเห็ดบัตรูมอันนี้ไปขายสิ
แอบพี่นายเออเออเออแอบพี่นาย
ขโมยผลไม้
เฮ้ย
ขโมยไม่พอหรอกพี่เหลือแค่สิบห้า
แฮปปี้นายแฮปแฮปแฮปชิมแตซีบราเรนี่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 บาเรนี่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 
โลบ็อก
บักขี้นาบัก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 ขี้นา บัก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 
เอิม
บักขี้นา บักบักบัก บักขี้นา
มันกระโดดลงมาเลยผีหลอกแน่นอน
ไม่มีอะไรเล ย
เอิมต้องรอไปเรื่อยๆนะอะตอม
ต้องรอต้องรอ ห้าสิบสองนาที
ใช่ นานอยู่
เออนั่น
ก็ต้อง
ไม่พอ
ทำแปดนะ แต่ก่อน
ชิคเก้นลาวา
แป๊บนึงนะ
อันเขาไปไหน มาตายดูเวลาหมดแบตแล้ว
เอเจเตอร์เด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 โอ้
เออหมดแบต
my god
อะไร
เอมเบอร์ลิลลี่ขาย
นายแอมเบอร์ลินลี่
นี่เมื่อกี้แต่พี่ซื้อไปแล้วอะ
เอา
แต่มันก็จะซื้อได้แต่มีเงินเท่าไหร่
ห้าร้อยสามสิบสี่
แต่มีเงินห้าแสนตอนซื้อไม่ได้ แต่ไม่สามารถซื้อเอมเบอร์ลิลลี่ได้แหวแหวอืม
ยังมีอันนี้อยู่สิ
อะตอมก็ไปอันนะสิเอาไหมอะตอม ยังไม่เอาหรอก
หนูขายหมดเลย แอบปี้นายเออเออเออแอบปี้นาย ห้าสิบล้าน
เดี๋ยวพี่ให้ อันนี้
แอบปี้นายเออเออเออ
อุ้ยอะตอมเอาอันนี้ไหมหกล้าน
เอา
น่าจะหกล้านแหละมั้ง
แอบปี้นายเออเออพัน ล้านหกล้านหกล้านหกล้าน
มั้งนะมั้งนะ
รวยเร็ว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 รวยแล้ว
เขาพิมพ์อะไรไม่รู้พี่อ่านไม่ออก
เมื่อกี้อะไร
อะตอม เขาพิมพ์เลยสิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
เอาไปพี่ให้
ล้านเดพี่
ติดสถานีติดสถานะเดียวสิบเอ็ดล้าน ไปกันจ้า
ล้านเดพี่
ใช่แล้วนะ
ล้านเดพี่
ทำไมอันนี้มันติดสถานะเยอะ
สิบเอ็ดเดือน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าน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 ีโนนานีโนนา
แต่ยังซื้อไม่ได้ เอมเบอร์อินดี้อ่ะอินดี้
อะตอมก็รอไปซื้ออันอื่นสิรอรอซื้ออันอื่น
แอปปี้นายเออเออเออชิมแปซี บาลาลีนี่นี่บาลาลีนี่
พี่ขอหาต้นถั่วที่มันติดสถานะอันนั้นก่อน
บาลีบาลีนี่
อุมไฟฟ้ามันจะขายได้ประมาณล้านกว่าหกล้านกว่า
บาลานี เราจะไปเอาน้ำผึ้งขี้แตกมาใส่ขี้แตกขี้แตน
อะตอมมันมีของดีขายไหมดูให้หน่อย
ไม่มี ความ แอปปี้นายเออเออแอปปี้นาย เจ็ด เอเอเอ เอเอเอ
อืม
แอปปี้เอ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 
ไม่มีอะไรขายเลย
เจ็ดโอ้ เอมเบอร์ลินลี่
อันนี้ผมอาจจะเป็นหวัดไข้แล้วเออเออ
ใกล้แล้วเนี่ย
เออ อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้อะไรไม่รู้
มันต้องสี่สิบเก้านาทีอ่ะ มันสี่สิบเก้านาทีเลยนะ
ผมอาจจะเป็นหวัดเอิมเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงมั้งนะ
มันใกล้ตรงไหน มันเก้าสิบสี่นาทีแล้วนะ
สี่สิบเก้านาทีไม่เหรอไม่ใช่เก้าสิบสี่นาที
สี่สิบเก้า พูดผิด เสียงอะไร
เอะเอเลี่ยน สถานะเอเลี่ยน
เอเลียน
ทำไม ฮะ ฮะ
เอเลียน
มันมันมันมีติดสถานะเอเลี่ยน อะตอมมันมีสถานะใหม่สถานะเอเลี่ยน
เสียงอะไรอ่ะ
เออก็สถานะเอเลี่ยนไง
เอ๊ะอะไรตรงนู้นอ่ะ
ถ้าสถาน
เฮ้ยเอเลียนเอเลียนเอเลียนอะ
สถานะเอเลี่ยน
เอเลียน
ไงสถานะเอเลี่ยน
ไม่มีอะไรเลยที่เป็นเอเลียน
ไงสถานะเอเลี่ยน
เอเลียนเอเลียนหนูไม่มีเลย
ตอมก็ลองไปหาดูสิ
โอแกนเห็ดทองกำ
เห็ดทองคำเอาตอมลองเอาไปขายสิจะได้สองล้านนะ
เห็ดทองกำ ด้วยเละ
พี่ขอหาเอ็มเอตัวที่มันติดสถานะเอ็มเอเลี่ยนก่อน
เอขี้ ตรงนั้น
จะจะได้รู้ว่ามัน
ขี้แตะ
มันจะราคาแพงเท่าไหร่ เจอละ
โมเนกาบา
ต้องทำราคา
โมเนกาบะ
ได้ไปขายไป
โมเนกาบะละ
ได้เจ็ดแสนก็เอิ่ม
บุเน
ได้อยู่มั้งนะ
กา บะละบุตะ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 ซาโฮ
ทำไมมันรวมตัวเป็นแบบนี้ ฮะ มัดรวมติดสถานะเอเลี่ยน
ใช่ เอเลียนและชีแตะ
เออเดี๋ยวว่าดูได้ดูดูดู
เนี่ยเอเลียน
ดูดูดู
นี่ไงเอเลียน
อะตอมลองเอาไปขายดูสิมันอาจจะขายได้แพงก็ได้นะ
เอเลียนโปร่งใสเลยเอเลียนโปร่งใสเลยโปร่งใส กันหนึ่งก็โปร่งใส
อืม
มีเห็ดโปร่งใสปลา
อืมตัวละครเราก็ลงคลิปไม่ได้นานด้วยสิงั้นเดี๋ยวมาลงคลิปต่อนะครับ
เออ
เดี๋ยวตัดภาพตัดฉากไปดูเอิ่ม ตอนนั้นเลยก็ได้ เดี๋ยวขอจัดฉากไปตรงนู้นก็เลยก็ได้ครับผมอาจจะเอิ่ม เอิ่มขอ
เอเลียน
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอิ่มจะ เอิ่มคลิปหน้าน่าจะประมาณมีของดีๆมาก่อนเดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับแค่นี้แหละ
อยู่
บายเดี๋ยวผมจะมาอีกน่าจะประมาณสองปีครึ่งมั้ง
อาสูงสูงเดี๋ยวฟังฟังดี โอลินดี้
บายบายครับทุกคน